ไอ้เหี้ยมันยังลกเกะกะอยู่เหรอ
เคลียร์เดียวเคลียร์เดียว
ไม่สรุปแล้วเป็นไงน้องมึงคุยกันแล้วเป็นไง
ก็ผมดูทรงแล้วเขาน่าจะติดใจผมอยู่อะ
ทำไมแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ คือผมมาขี่รถมาถูกเลนอะคือผมขี่ตรงสื่อเลยครับ แล้วทีเนี้ยเหมือนเขาอะหักเลี้ยวมาจากอีกซอยนึงอะไปตึกใต้ตะเกียบครับแล้วทีเนี้ยเขาหักขวามา ไอ้จังหวะนั้นผมก็ขี่ตรงอะผมใส่ผมกด W อะผมกดตรงตรงตรงเลยแล้วเขาก็ขี่มาหักมาปาดหน้าผมแล้วผมก็ไปสะกิดเขาแล้วเขาเข้าข้างทางผมก็
มาแล้วมาแล้วมาช้าแต่มานะ
พอผมหันกลับไปดูผมก็บีบแตรไปสองทีปิ๊บปิ๊บ แบบเหมือนเป็นการขอโทษอะ
อ่ะเพื่อนเพื่อนฟังเพื่อนเล่าใหม่เด้เป๊ก
ครับพี่
เล่าใหม่น้องเล่าใหม่
ก็คือผมขี่รถมาจากเส้นหน้าเลนแดงมุ่งตรงกลาดกลางเลยทีเนี้ยมันไปชนกันตรงที่เส้นเขียนเหลืองตรงที่เขียนเหลืองอ่ะ เขาฝั่งอีกคนนึงอ่ะเขามาจาก เส้นตึกใต้ตะเกียบครับมาเส้นล่างอ่ะแล้วทีเนี้ยมันเขาขี่มาปาดหน้าผมแล้วผมอ่ะไปสะกิดเขาแล้วเขา ลงข้างทางแต่เหมือนจะไม่ชนอะไรเพิ่มนะครับ แค่ลงข้างทางเฉย แล้วผมก็หันไปดูแล้วผมก็หันกลับไปดูแล้วผมก็บีบแตรไปสองที เหมือนแบบเป็นการสื่อว่าเออเราขอโทษอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าเราไม่ได้พูดนะพอทีนี้ปุ๊บถึงเรื่องมันก็มาถึงหน้าร้านชานม ผมจอดลงละแล้วผมจะซื้อชานมผมว่าซื้อชานมไหมครับแต่วันหนึ่งรถ ของคนที่เขามีเป็นคู่กรณีผมอะเขาขี่ตามมาชนตูดผมปุ๊บแล้วเขาก็บอกว่า ขอตังค์ไอ้ขอของซ่อมหน่อยขอแบบขอตังค์ไปซื้อไปซ่อมรถหน่อยอะไรเงี้ยผมก็ว่าเออผมไม่ให้ผมไม่ให้ครับผมก็อธิบายเหตุผลไปว่าแบบเออ เมื่อกี้เราขี่ต่างคนต่างชนกันนะครับคือน่าจะไม่มีอะไรกันอะแต่เขาก็ยังแบบเออยื้อที่จะเอาแบบจะเอาตังค์อยู่ไง สุดท้ายก็คุยอะไรไปคุยมาแล้วตอนแรกยังไม่มีการด่าอะไรสักพักหนึ่ง ผมก็เออเลือกที่จะไม่ได้สนใจแล้วเพราะว่าผมอันนี้เลือกที่อธิบายเหตุผลไปแล้วแต่เขาไม่ฟังเอง ผมก็เลยเออเลือกเมินก็เลยว่าซื้อชานมหน่อยครับนะครับตอนนึงผมซื้อชานมเสร็จ เขาก็มาวนรถผมพอวนรถผมเสร็จปุ๊บ เขาก็ขึ้นรถผมเลยแล้วผมก็ล็อกรถ แล้วทีเนี้ยผมก็แบบ แจ้งความกับตำรวจว่าเออเขาขโมยรถผมเจตนาจะขโมยรถผมเงี้ย
เออทำดีทำดีอันนี้ทำดี
แล้วสักพักหนึ่งอ่ะเขาตำรวจยังไม่มาหรอกประมาณ3 ถึง 3 นาทีมั้ง แล้วทีเนี้ยเหมือนเขาก็บอกเอ้ยปลดล็อกรถดิแล้วก็แบบปัญญาอ่อนปะเนี่ยไอ้อ้วนไอ้ไม่ใช่ไอ้อ้วนแบบด่าอ้วนนะครับด่าผมอะแบบหล่อครับแบบอ้วนอะไรเงี้ยแบบ คือผมว่ามันไม่ใช่อ่ะคือเราไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับไม่ ก็คือแบบ
ว่าไปแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วก็คือแบบเหมือนเขามาด่าผมอะผมไม่โอเคตรงนี้ครับที่เขามาด่าผมอะ ส่วนตัวผมติดใจแค่เรื่องนี้เลยครับเรื่องที่เขามาด่าผมอะคือ ถ้าคุยกันดีๆผมก็คุยดีด้วยนะผมไม่เคยที่จะเสียงตึงอะไรใครอยู่แล้วแต่เสียงผมเป็นแบบนี้อยู่แล้ว โทนผมมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วผมไม่เคยที่จะเสียงตึงใส่ใครเลย
น้องน้องไอ้เนี่ยไม่ร้องไม่ร้องเอาไงดีเอ็กเพื่อน
ร้องไห้เฉย
เออไม่มีอะไรแล้วมันไม่อะไรแล้วไปฟังก็เล่าน้องไอ้พวกของกูไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้วมันบอกไม่ติดอะไรแล้ว
งั้น ไอ้เป๊กน้องมึงติดปะเนี่ย
แทนอยู่ไหนอ่ะ
ก็อย่างที่ผมบอกพี่เขามาด่าผมอ้วนอะ
ฮะ
คืออันนี้มันเขาบอกเขาจะด่าเพื่อนมันไม่ใช่อ่ะคือเขาไม่ได้เจาะจงชื่อแล้วเขามายืนบนหน้าผมอ่ะ
เข้าใจเล่า ของแกเข้าใจเล่า เขาเคลียร์เล่า
เออถ้าแบบเป็นแบบเอ้ยมึงเป็นไรมึงล็อกรถทำไมเนี่ยผมไม่ได้อะไรนะแต่อันนี้มันแบบมาด่าปัญญาอ่อนมาด่าอ้วน
เข้าใจแล้ว
แบบ
ก็ใจเย็น
ไม่พี่รามเขาถามว่ามึงติดอะไรไหมถ้ามึงติดมึงติดมึงก็บอกอ่ะพี่รามน้องมันติดพี่ครับไงพี่
มีแล้วพี่
ผมไม่ได้อะไร
น้องไม่มึงบอกมาเลยไม่มึงจะเคลียร์ไหมมึงจะเคลียร์ไหมถ้ามึงยังแบบว่ายังติดใจยังอะไรอยู่ ก็เดี๋ยวว่าเราน่าจะเคลียร์กันหน่อยอ่ะเคลียร์กันได้อ่ะ ไม่มึงติดใจไหม
เอาถ้าผมพูดตรงนี้ได้ไหมผมคิดว่าถ้าติดใจก็เอาไว้เรื่องอนาคตดีกว่าไหมตอนนี้ก็
เฮ้ยอนาคตอะไร
เฮ้ยน้อง นานๆไปใจมันบั่นทอน
ถังน้ำมันกูก็มีเนี่ยน้องมึงพูดมาเลย
ไม่กูเชื่อว่าฝั่งนู้นเขาก็ไปกันรู้กันอยู่ มึงติดใจไหม
เอาเป็นว่าผมไม่อยากให้แก๊งมีปัญหาก็ผมไม่ติดใจอะไรสักอย่างครับ
กูถามว่ามึงติดใจไหม
ไม่ติดไม่ติดครับไม่ติด
ถ้าติดจะได้เล่นเนี่ยมึงอะไรของมึงเนี่ย
ไม่ติดไม่ติด
ไอ้เชี่ยนี่แม่งเอ้ย
โอ้ยไป
ไม่ติดครับไม่ติด
กูผิดหวังในตัวมึงว่ะเบกกี้
ไม่ว่าแต่ว่าจะไม่น่าจะมีบางคนนะอันนี้ ฮัลโหลแยกย้ายเลยทางนั้นอ่ะแยกย้ายเลยน้องมึงก็หาฟาร์มหาอะไรเลยน้อง
ที่สิบอยู่ไหนมึงที่สิบไปไหน
แค่คุยกันเนี่ย
สันติไม่ใช่ทางออก
ไอ้เชี่ย
หัวสำรองไม่ใช่ทางออกเหมือนกัน
เขาง่ายนะ
เมื่อกี้มึงบอกว่าติด
ฟังดิมึงไม่บอกว่าติด
เออ มึงนี่มันไม่รู้เรื่องเลย
มา story
จะได้เล่นไอ้ควาย
มา story มันมาเสียค่าหมอ1,000 2,000
ใช่
ไม่เป็น
โอ้ย
เล่าแบบอะไร
อาโนกูอยากลำอ่ะ
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โหร้องเล่าอะไรไม่รู้ผมร้องเล่าเป็นช็อตจัดพี่ไม่ตั้งใจฟัง
เปียกเปียกเปียกกูผิดหวังในตัวมึงเลยรอบนี้
ไม่พี่คือ
กูสาชงแล้ว
ทำไมมึงไม่ติดหน่อยวะทำไมมันมีปัญหาเหี้ยอะไรมึงปัญญาอ่อนป่ะปัญหาอะไรมันจะมีอะไรกูถาม มันจะมีปัญหาอะไร
เอาง่ายไหมผมไม่อยากเป็นตัวสร้างปัญหาพี่
สร้างปัญหาอะไรดีแล้วดีแล้ว
ตัวสร้างปัญหากูมองมึงเป็นตัวสร้างปัญหาจบป้าไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่สร้างปัญหาล่ะฮัลโหล
ได้ครับถ้าพี่มองผมอย่างนี้อนาคตเดี๋ยวผมจัดให้
กูไม่ชอบนะเว้ยเหี้ยที่แบบว่ามึงติดแล้วมึงกลัวมึงอย่าหวั่นดิวะไอ้สัตว์
ผมไม่เคยกลัวพี่
หลังจากต่อไปนี้นะไอ้เหี้ยถ้ากูเห็นใครหวั่นนะถ้ากูเห็นมึงออกลูกแบบว่าไม่อยากมีปัญหาไม่อยากมีเรื่องไม่อยากให้แก๊งมีปัญหานะไอ้เหี้ย กูขอนะเว้ยถ้ามึงติดใจอ่ะมึงอยากเอาอ่ะมึงเอาได้เลยนะเว้ยเหี้ยไม่ใช่แบบ มึงหวั่นแล้วมึงแบบมันนอยมาอะไรอ่ะมึงเก็บไว้คนเดียวน้องทุกคนมันพร้อมกันหมดเว้ยไอ้เหี้ย
แล้วไอ้เหี้ยกูจี้มึงตั้งหลายรอบกูบอกจี้มึงให้บอกว่ามึงติดไหมมึงติดไหมกูจี้ตั้งหลายรอบมึงก็ไม่รู้ความเลยว่ะ
ไม่ผมพอผมพูดติดใช่ปะพี่แจ๊ดก็สอนมาพี่นี่ก็สอนมาผมก็เอา
มันไม่มีใครสน
มันคือเขารอเล่นอยู่เขารอมึงเล่นอยู่เนี่ยเมื่อกี้
เขาบีบให้มึงติดใจมากเลยเขาบีบให้มึงติดใจมากเลยตอนเนี้ย
นั่งรอเนี่ย
มึงรู้ไหมพวกกูมาจากไหนกันเนี่ยไอ้ตัด
ไอ้เหี้ยกูมาจากเมืองบนได้ไอ้สัตว์
มาเลยเก็บยังไม่เสร็จเลยเนี่ยมาเนี่ย
เฮีย
กูผิดหวัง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 
กูเตรียมถังน้ำมันแล้วอะแค่นั้นแหละกูมีแค่ถังน้ำมันอะกูก็สู้อะแค่นั้นแหละ
มึงบอกสีปุ๊บไปเซตลาดเลย
แม่งเตรียมรถไล่ชนแล้วเนี่ย
กูจะเอาน้ำมันราดแม่งอะตีแม่งด้วยถังน้ำมันอะ
นึกว่าแบบจะมีอารวาสสอนอเตรียมปัดก่อนอะ
โอ้ยอย่ากูกลับไปฟาร์ม
ใจหนึ่งมันแบบกำลังเลิกมันก็เลยแบบก็มองว่าแก๊งมีอาวุธก็จริงแต่บางคนเขาอาจจะเล่นแต่มันไม่รู้อะเฮียผม
ไอ้
แก๊งว่ะผมไม่อยาก
ไม่แล้วมึง
นี่ไม่มีแบบ sixth sense เลยหรอคือแก๊งแม่งส่งขนาดนี้ละ
ไม่มึงฟังนะถ้าอยู่เดวันแบบเอ้ยติดใจแล้วแบบผมติดครับมีอะไรเปล่ากูหนีเลย
นี่ก็เดวันไอ้เหี้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าอยู่เบอร์ลินถ้าอยู่เบอร์ลินอะ
เหมือนกันอะที่ไหนก็เหมือนกันไอ้เหี้ย
โอ้กูสวนเลยผมติดครับมีอะไรหรือเปล่า
หลังๆหลังไอ้คราวหน้ามึงเอาแบบเนื้อเลยนะไม่ต้องเอาน้ำเยอะเอาเนื้อเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ที่หลังมึงแบบว่า
ไม่ไอ้เปียกมึงตอนนี้มึงทำคนในแก๊งหัวเสียไม่พอมึงโดนด่าฟรีกันเนี่ยมึงรู้ตัวมั้ยเนี่ย
กูไม่เคยเห็นนะเอาจริงไม่เคยเห็นว่ามึงแบบมึงจะเป็นอย่างนี้นะเป๊กน้องพี่ไม่เคยเห็นนะพี่คิดว่าแค่พี่หายไปไม่กี่เดือนนี่มึงเป็นอย่างนี้เลยเหรอน้องไปโดนอะไรมาเนี่ย
เหี้ยติ๋มเฉยเลยงงเลย
ไม่แบบ
เหี้ยอย่าโดนที่อย่างนี้เลยน้อง
มึงแบบ
มึงอย่าปล่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันปล่อยเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่นะไปหาเรื่องมาใหม่ไปหาเรื่องมาใหม่ไปหาเรื่องมาเพิ่ม
ที่หลัง
มึงดูเซ็ตเตรียมน้ำมันรอแล้ว
ที่หลัง ไม่มึงฟังนะกูรู้นิสัยพวกมันอยู่คนอย่างพวกแม่งไม่จบหรอกถ้ามันเจอมันจะล้อหลอกต่อ
มันไม่จบอยู่ก็เมื่อกี้ผมบอกว่าไอ้นะจบตำรวจบอกถ้าออกไปแล้วก็จบกันนะขอโทษขอโพยกันบอกผมว่ายังไงก็ไม่จบหรอกครับเนี่ยผมก็เลยนี่เลย
เป๊กมึงชื่อเป๊กใช่ไหม
ใช่
โอเคเป๊กมึงฟังไว้นะถ้าสมมติว่าตราบใดที่มึงเห็นหน้าพวกกูที่อยู่ตรงเนี้ยมึงเห็นหน้ากันอยู่ครบแบบเนี้ยมึงเอา
โอเครู้เรื่องได้
รู้เรื่อง
ไอ้หลงมึงมีทวิตกันยังเนี่ยมีดักแชทกันยัง
มีพี่มี
ดักแชทอะไรใครยังไม่มีวะดักแชทอะไรอ่ะ
dvs เอ้ยโหลวิบเบตขึ้น GTB หน่อยดิบอสกูอยากเห็น
ฮะ
เนี่ย
ติดกันกี่เล่มแล้ววะ
สาม
เรามีสาม
เดี๋ยวคืนนี้น่าจะได้อีกเล่มหนึ่งเป็นสี่พรุ่งนี้อีกเล่มหนึ่งเป็นห้าพี่
กูขาดแค่ปูน
งั้นก็หก
ก็ไอ้ที่ผมให้มันให้ที่ให้ผมที่ผมให้มันจกให้พี่ไงมันไม่ตังมาหรอ
งั้นพรุ่งนี้เย็นน่าจะได้หกมีดหกเล่ม
พรุ่งนี้น่าจะหกถ้าเกิดว่าหกถ้าเกิดว่ามีจริงผมอยากให้ไปส่งลูกฮาเลมนะฮาเลมเปรี้ยวจัด
ส่งก่อนได้ไหม
ส่งเลยได้ไหม
เราพรุ่งนี้เราพรุ่งนี้เราพรุ่งนี้
ฮัลโหล
เรามี
คุยแก๊งอยู่คุยแก๊งอยู่ครับคุยแก๊ง
เยอะอยู่พี่
พรุ่งนี้เปลี่ยนที่รวมนะเป็น
ตอนแรกไม่กล้าติดเพราะงี้แหละ
เป็นกระดาษตรงไฮเวย์อ่ะตรงที่ไฮเวย์อ่ะ
กระดาษไฮเวย์
กระดาษกลางอ่ะที่รีลอดอ่ะไปยืนตรง
อ๋อโอเค
ตรงข้างบน
กระดาษกลาง
ยืนในตรงขอบ
เอาดีอะไรลัก
ไม่ไหนๆก็อยู่นี่แล้วกูอยากจะพูดเรื่อง airdrop นะไอ้เหี้ยช่วยกันเล่นด้วยขอร้องเลยอย่าพระเอกอย่าไปแบบอย่าไปเล่นลูกสามเลยตอนนี้เอาลูก1 2 4ไปรวมให้มันครบตัดให้มีดเล่น
ลูกสองวันนี้ยัง
ไม่
เหี้ยลูกสองคนเยอะชิบหาย
แต่ไม่แต่ลูกสองมัน bug นี่ถ้ามันไม่ bug มันก็น่าจะได้อยู่แหละอันนั้นอย่าเพิ่งไปคิดมากแต่อยาก
ครึ่งจะไปแล้ว
แจนเพื่อนรวมๆแล้วรายชื่อเรามีประมาณกี่คนเพื่อน
ตอนนี้มีชัวร์แล้วนะมี23
เฮ้ยเยอะจัด
ที่มันมี2คนอยู่แล้วไง
นี่พี่อันนี้อยู่นี่เลย
มี23มี24นี่ขาด1ตอนนี้
ทำไมซอที่ยังเต็ม25หรอ
นี่พี่ผมเอาน้องผมมาแนะนำฮัลโหลไอลาติน
ครับพี่
วันนี้กูพร้อมเดินละเอาเลย
มึงบรรยายคุณสมบัติในชีวิตมึงนี่ชีวิตมีอะไรมึงพูดไปให้หมด
ผมพร้อมทำเพื่อแก๊งครับ
เย่
แค่นั้นแหละพร้อมลั่น
พี่จำได้ให้ผมเอามันไอ้นี่เลยใช่ไหม
รับประกันมันได้หรือเปล่า
ผมรับให้ได้พี่ไอเนี่ย
รับประกันได้
แล้วก็เอ้ยมันนึงนะแต่มันมีไอ้โทมัสอีกคนหนึ่งนะที่มันมามันหายไปไหนวะ
เอ้ยโหลมึงมาลองฝีไม้ลายมือหน่อยดิเป็นมวยปะเนี่ยมึงอ่ะ
เอ้ย
ลาติน
หน่อยครับนิดหน่อย
เอ้ยโหลไอ้เป๊กไปเดี๋ยวมึงขึ้นสังเวียนดิน้องปะ
ไปเป๊ก
มาพี่มา
เป๊กถ้ามึงแพ้นะถ้ามึงแพ้มึงก็ใส่หัวไปแล้วไอ้ลาตินเข้าแทน
ขึ้นสังเวียนดิขึ้นสังเวียนขึ้นสังเวียนเลยเนี่ย
ผมไม่ไหวผมไม่ไหว
โล่งเลยโล่งเลยไอ้โหลมึงไม่ไหวมึงจะทำเพื่อแก๊งได้ยังไงน้อง
ได้ครับพี่
มึงทำได้เวลาตินอย่าให้กูเสียชื่อ
เอาว่าผมไปฟาร์มนะ
ไปฟาร์มแยกย้ายฟาร์มเลยน้องแยกย้ายฟาร์มเลยใครฟาร์มใครมีฟาร์มฟาร์มเลยครับ
ดูมวยก่อนผมดูมวยก่อนเฮ้ยพี่มันเป็นอยู่มันเป็นอยู่เนี่ย
เฮ้ยหมัดยืดไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไม่หมัดยืดอะไรหมัดยืดอะไรเขาเรียกว่าแบบ
มึงเอาส่งตัวยืดแล้วน่ะ
คิดจะแตก
เฮ้ยเป๊กเฮ้ยเป๊กก็เฮ้ยเฮ้ยยาวไปเฮ้ยเฮ้ยไหลเฮ้ย
เป๊กต่อยใครอ่ะ
เป็นว่าจะดีเรื่อง
เอาดีๆเอาดีๆมันตึงไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่พี่แต่มันฟาร์มอ่ะแต่ไม่
ต้องการคนฟาร์มไอ้เหี้ย
มันขับรถเป็นเราจำเป็นต้องมีคนหลายๆประเภทอยู่ใน
คุยคนละขับรถเป็นไม่มีเยอะแยะไป
ไอ้เหี้ยมึงเอามันมาเกาะแตกมันเป็นไหมเนี่ยมันเกาะแตกมัน
ต้องการคนเล่นอาวุธเป็นไอ้เหี้ย
มันเอ้ยอาวุธมันน่าจะเป็นอยู่พี่แต่มัน
มึงใช้คำว่าน่าจะเป็นนะ
ไม่มันมีไม่พี่ฟังดีคุณสมบัติ
มันจะไปไหวได้ไงแจ๊สเพื่อนเราส่งตัวตึงลงไป
นะเดี๋ยวผมไปเอง
อย่าก๊อตอย่า
มาเดี๋ยวผมเองอ่ะมาไอ้เป๊กหลบมาเว้ย
พอแล้วพอแล้ว
มันต่อยกันปั๊มยา